สวัสดีครับ ผมช็อปนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้ารถ Compact SUV รุ่นใหม่เลยจากทาง Mercedes-Benz นั่นก็คือ Mercedes-Benz GLB สองร้อย Progressive คันนี้ครับ เจ้า GLB สองร้อย Progressive เนี่ยนะครับถูกออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Highly Functional Compact SUV แบบ เจ็ด ที่นั่งนะครับ หมายความว่าภายในเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายตลอดการเดินทางแน่นอน และที่สำคัญแล้วนะครับ ภายในเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบตามการใช้งานของผู้ขับขี่อีกด้วย การตกแต่งนะครับตัวรถเนี่ยจะถูกตกแต่งทั้งภายในและภายนอกแบบ Progressive Style เพื่อให้รถเนี่ยดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ทางด้านไฟหน้าครับเลือกใช้ไฟหน้าแบบ High Performance แอล อี ดี นั่นเอง ด้านสมรรถนะการขับขี่ครับ ตัวรถเนี่ยมีระบบเครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่ที่ปล่อยไอเสียต่ำนะครับประหยัดน้ำมัน แต่ยังให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบคลุมทุกการใช้งานแน่นอนครับ ภายในนะครับมีหน้าจอแบบระบบปฏิบัติการแบบ MBUX ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดมาก เสมือนกับว่าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวนะครับที่จะคอยเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแจ้งเตือน รูปแบบการขับขี่ของเรานะครับตัวระบบเนี่ยก็จะคอยปรับให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็ทำให้เจ้า GLB สองร้อย Progressive เนี่ยเป็นรถที่เหมาะสมที่จะใช้กับทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ และก็อย่าลืมข้อมูลข่าวสารนะครับ ทางช่องทาง YouTube Channel Mercedes-Benz Thailand ของเราฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ